คำสาปเพชรโฮป เพชรโฮปเป็นเพชรที่มีความโดดเด่นทั้งในด้านรูปทรง สีสัน ความบริสุทธิ์ ความงาม รวมถึงประวัติที่เต็มไปด้วยปริศนาและความลี้ลับ เพชรโฮปเป็นอัญมณีที่เป็นเพชรขนาดใหญ่ หนักถึง สี่สิบห้าจุดห้าสอง กะรัต ประมาณ เก้าจุดสิบ กรัม สีน้ำเงินเข้ม ได้ฉายาว่าเป็นเพชรที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก และเป็นเพชรต้องคำสาป ตำนานเล่าขานว่า พ่อค้าชาวฝรั่งเศส ได้ขโมยเพชรโฮปจากรูปปั้นเทพีของชาวฮินดู และได้ขายมัน หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ถูกฝูงหมาจรจัดรุมกัดเสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมาน ในขณะที่ตัวเพชรนั้นถูกส่งต่อไปถึงมือพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ ซึ่งชะตากรรมในภายหลังของพระองค์ก็คือ ถูกบั่นเศียรพร้อมกับราชินีผู้สวมใส่เพชรโฮป และหลังจากนั้นเพชรโฮปก็หายสาบสูญไป ก่อนจะปรากฏขึ้นมาอีกครั้งในมือของเจ้าของคนใหม่ และทุกคนที่ครอบครองเพชรนี้ก็ไม่เคยมีชะตาชีวิตบั้นปลายที่ดีเลย มีตั้งแต่ถูกยิงตาย จมน้ำตายทั้งครอบครัว รถตกหน้าผาตาย ซึ่งคำสาปนี้ไม่ได้หยุดลงเลย จนกระทั่งพ่อค้าเพชรชาวนิวยอร์ก ได้ซื้อเพชรโฮป และมอบให้กับพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาสมิธโซเนียน ในกรุงวอชิงตันดีซี ซึ่งปัจจุบันมันก็ยังคงอยู่ในนั้น เป็นอันยุติคำสาปมรณะที่มีมายาวนาน